สวัสดีค่ะ แฟนคลับ Game of Thrones ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่ Channel Miss Holiday แล้วก็เจอกับgwaiอีกแล้วนะคะ คราวนี้gwaiจะขอนำเกร็ดความรู้เกี่ยวกับตัวละครที่สำคัญใน series เรื่องนี้อย่าง White Walker มาฝากกัน White Walker คืออะไรเหรอคะคุณป้า Holiday White Walker หรือภูตเหมัน เป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์โบราณในแถบแดนเหนือของเวสเทอรอสที่เคยถูกเห็นโดยหน่วยพิทักษ์อีกาและคนเถื่อนเมื่อครั้งอดีต แต่ในปัจจุบันมันกลายเป็นเรื่องเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อขู่ให้เด็กๆกลัวเท่านั้น พวกมันมีอายุหลายพันปี และเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับทรงพลังเหนือความเข้าใจที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเด็กๆแห่งพงไพรเพื่อให้ปกป้องป่าจากการรุกรานของพวกปฐมบุรุษ โดยผู้เคราะห์ร้ายรายแรกที่ถูกเปลี่ยนให้เป็น White Walker คือหนึ่งในปฐมบุรุษที่ถูกแก้วผลึกมังกรเสียบเข้าไปกลางอกจนเปลี่ยนร่างเป็นอย่างที่เราเห็นในที่สุด ภายหลัง White Walker จึงถูกเรียกว่า Night King ต่อมา White Walker ที่นำโดย Night King หลุดจากการควบคุมของเด็กๆ พวกมันจึงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นภัยคุกคามที่อันตรายที่สุดในเวสเทอรอสตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและในอนาคตอันใกล้นี้ โห คุณป้าคะ ฟังดูมันน่ากลัวมากเลยอะแล้วพวกมันมีจุดอ่อนบ้างไหมเนี่ย มีสิ White Walker มีรูปร่างหน้าตาเหมือนศพเดินได้ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นซอมบี้หิมะดีๆนี่เอง ผิวหนังของพวกมันมีสีขาวซีด และมีลักษณะเหมือนมนุษย์ที่โดนถลกหนังออกทั้งตัว จนเห็นแต่เส้นกล้ามเนื้อ รูปร่างส่วนสูงจะเหมือนสภาพตอนก่อนถูกเปลี่ยนเป็น White Walker ส่วนผมและขนตามร่างกายจะมีสีขาว ผมยาวก็มี ผมสั้นก็มี ขนาดบางตัวเคราก็ยังมีเลย จุดอ่อนของ White Walker อยู่ตรงที่หัวใจ เท่าที่เห็น White Walker จะแพ้ไฟ อีกสองอย่างที่สามารถกำจัดพวกมันได้ก็คือเหล็กวาริเรียน ที่ใช้ตีดาบลองเคราของจอห์น Snow และแก้วผลึกมังกรหรืออาวุธที่สร้างจากแก้วผลึกมังกร ซึ่งเป็นผลึกที่ค่อนข้างหายากและก็มีราคาที่สูงมาก พวก White Walker มีพลังเวทมนต์ที่จะสามารถเปลี่ยนใครก็ได้ ให้กลายเป็นพวกเดียวกัน ทั้งคนเป็นและคนตาย ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ ชายหรือผู้หญิง แต่จะไม่สามารถเปลี่ยนศพที่ถูกเผาให้กลายเป็นพวกเดียวกันได้ เพราะไฟเป็นอะไรที่ตรงข้ามกับเวทของพวกมัน และนี่คือสาเหตุที่ชาวเหนือมีธรรมเนียมที่ต้องเผาศพเสมอเมื่อมีคนตาย วีรกรรมของพวก White Walker ว่ากันว่าเมื่อ 8,000 ปีก่อนกบฏโรเบิร์ตบาราเทียนฤดูหนาวที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ได้ปกคลุมไปทั่วโลกและมันยาวนานถึงหนึ่งชั่วอายุคนเลยทีเดียว และในค่ำคืนอันมืดมิดและหนาวเหน็บนั้นพวก White Walker ก็ได้เคลื่อนพลมาจากแดนเหนือสู่แดนใต้ แน่นอนว่าไม่ต้องคุยเรื่องมนุษยธรรมกับพวกมันเพราะพวกมันไม่ใช่มนุษย์ ระหว่างการเดินทางพวกมันฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าหรือเข้ามาใกล้เส้นทางของพวกมันแล้วเปลี่ยนเหยื่อที่น่าสงสารเหล่านั้นให้กลายเป็นหนึ่งในพวกมันเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพจนในที่สุดชาวเวสเทอรอสก็ไม่ทนรวบรวมกำลังพลและเคลื่อนทัพไปบุกพวกมันจึงบังเกิดเป็นสองในสงครามที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เวสเทอรอสที่เรียกกันว่าราตรีอันยาวนานและสงครามแห่งรุ่งอรุณ ผลก็คือพวก White Walker แพ้แล้วหนีหางจุกตูดกลับไปที่ที่มันมาเพราะการผนึกกำลังของพวกปฐมบุรุษมนุษย์ยักษ์และเด็กๆแห่งพงไพร ต่อมาหลังจากศึกนั้นบรานเดอะบิลเดอร์กษัตริย์องค์แรกแห่งแดนเหนือและผู้สถาปนาราชวงศ์ stark ได้สร้างกำแพงและตั้งหน่วยพิทักษ์อีกาขึ้นมาเพื่อป้องกัน White Walker ไม่ให้เดินทางลงมาได้อีก และอย่างที่เราเห็นใน series พวก White Walker กลับมาอีกครั้งหลังจากหายไปเป็นศตวรรษจากการเดินทางในซีซั่นแรกๆที่มีการยืนยันจากผู้บัญชาการจีโอมอร์มอนว่าพวกมันนั้นมีตัวตนอยู่จริงจึงได้ขอความช่วยเหลือไปยังเจ็ดอาณาจักรให้ส่งกำลังเสริมมาช่วยแต่ทว่าไม่มีใครเชื่อและต่างก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
โอ้โห เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นี่เอง ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าฮอลิเดย์ด้วยนะคะ
จ้ายินดีจ้ะ
และที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจาก Facebook Fanpage Watchman ด้วยค่ะ และอย่าลืมติดตาม Game of Thrones season7 ได้แล้วทุกวันจันทร์ 8 โมงเช้าและรอบ rerun 2 ทุ่มตรง ทางช่อง HBO ผ่านทางแอปพลิเคชัน AIS Play และกล่อง AIS Playbox ด้วยนะคะ